อันนี้คือทางเข้านะ วันนี้เราอยู่ที่วัดอรุณนะครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องครับ วันนี้จะ มาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วก็จะพาพี่น้องมาเบิ่ง สาวลาวนะฮะที่ จะใส่ชุดลาวเพื่อจะไปย่างที่วัดอรุณนะครับนั่นก็คือน้องแตงอ่อนแล้วก็น้องกุ๊กไก่ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวประตูทางเข้าทางท่าเรือท่าเตียนข้ามมานะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ยเนี่ยมีแต่ชาวต่างชาติ นักเรียนที่ นักเรียนลาวเนาะพี่น้องจะเข้ามาวัดอรุณโอ้โหแตงอ่อนเบื้องนี้ภาพนี่ อันนี้ก็จะเป็นวัด วัดอรุณเนี่ยตำนานวัดแจ้งวัดโพ ก็จะตรงข้ามกับวัดโพนะ ตรงข้ามกับวัดโพแล้วก็จะเป็น
ป้าไปหากุ๊กไก่ดีกว่าเดี๋ยวกุ๊กไก่รอนาน
ป่ะ
บางที่อาจจะเอ่อที่ไม่อาจจะไม่ได้ใส่ชุดไทยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นประมาณสี่โมงแหละ
ตอนนี้แตงอ่อนจะไปหากุ๊กไก่
แม่แล้วก็
สาวลาวแตงอ่อนจะไปหาสาวลาวกุ๊กไก่ ใส่ชุดนักเรียนน้ำนี้นะฮะนักเรียนกศน อัปเดตอีกแล้วนะฮะวัดอรุณนะฮะช่วงเวลา
หล่อมาก
จะหาโมงแรง
น่าจะยังเป็นชุดไทยได้อยู่นะ
ไป
ไก่น่าจะอยู่สนาม มีของขวัญให้ด้วย ไม่เป็นไรอุ้ยสวยน่ารัก
สบายดีกุ๊กไก่
สวัสดีไอ้เวอร์
เอ้ยพบพบพอกันอีกแล้ว
มันจะเป็นลม เออหิวข้าวไหมไปกินข้าวกันไหม
อยู่ ไปเติมก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่มันจะได้แบบว่า
เมาเรือ
เมาเรือเหรออุ้ยน่ารั
เมา เมาตั้งแต่เมาตั้งแต่รถไฟละ
ก มีของขวัญมาให้ด้วยขอบคุณมากนะนี่น่ารักมากเลยของขวัญวันเกิดน่ารัก อุ้ยสีขาวด้วยรู้ว่าชอบสีขาว ขอบคุณนะ มากขอบคุณมากชอบ ขอบคุณมากอุ้ยใส่คู่อุ้ยใส่เลยใส่เลยใส่เลย ใส่ใส่คู่เลยเนาะ
ไปเดี๋ยวรอรอสาวลาวใส่ชุดลาวเด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
ไปวัดอรุณนะครับ
โอเค ไป
ทายครับทา
สาวลาวมาแล้ว
โอ้ นึกว่าชุดเจ้าสาว
วายซะแต่ถ้าหนูถอดแว่นมันจะอีกแบบหนึ่งนะ แต่หนูจะมองบ่เห็นนะสิแต่ไม่เป็นไรถ้าถ่ายรูปก็จะถอดแว่น เห็นไหมถอดแว่น
โอ้ งามเลยพี่น้องเนี่ยงาม ชุดงาม
จึงงาม
เดี๋ยวไป
คิดว่าคนงามเลย
เอ้า ก็ก็งามเหมือนกันนั่นล่ะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยน
อ๋อให้มันเข้ากันดิ
ใช่มันจะได้เข้ากัน
คือที่จริงแล้วชุดชุดลาวนี่ก็มีความละไม้นะละไม้คล้ายๆ
โอ้ รองเท้าทำไมดำดำ ไอ้อย่าถ่ายรองเท้าดำลงมา นี่
อันนี้คือคือ
นี่เข้า
คือใส่รองเท้านั่นดิ
ฮะ
เปลี่ยนรองเท้าพร้อม
ใช่มันจะได้เข้ากันไง
ป้าเดี๋ยวเราไป อ่าเข้าไปในอ่าบริเวณนะครับพระปรางเนาะพี่น้องเนาะปรางวัดอรุณ ก่อนที่มันจะปิดก่อนนี่เนาะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยพร้อมเดินไป นี่กูไก่ดิ
สบายดี
สบายดี
เอาละ
อันนี้อันนี้เอาหมุนหมุนหมุน เออคือจังชุดลาตีเนาะ
จะจากสุราตีเธอกดอันนั้นให้ฉันแน่
ลาตีสาวลาว
อันตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวพี่ตั้งท่าก่อน
นั่นต่าง
เอาฝากก่อนนะฝากก่อน
ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังจะให้ถ่ายเบิ้งให้เบิ้งให้เบิ้งพี่พี่ทุกคนให้เบิ้งอันไอโบตอนนี้หันหลังมาด้วยไอโบ
<laughs> อันนี้คือตากล้อง ไปทักทายกันสบายดีพี่น้องสบายดี fc บาวโบเด้อเอ้าส่องเจ้าของตัวเนี่ย นี่มาทักทายกุ๊กไก่
เดี๋ยวทั้งหลังทั้งหลัง
กุ๊กไก่แล้วก็แตงอ่อน เอาเบอร์ข้างหลัง
แล้วจะต้องหมุน
นี่ของอันนี้ก็เป็นของกุ๊กไก่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของแตงอ่อนส่วนร้านจะเป็นของแตงอ่อนหลายก่อน มาพร้อมแล้วมาที่นี่
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไป อ่าพระปรางวัดอรุณกัน
อะยังของหนู
โอ้ ชุดไทยก็สวยงามเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละคือความเป็นไทย ว้าว ฝั่งนี้เลยคือ ชาวต่างชาติที่มาที่วัดอรุณ
ไอ้ยังไงวิวมองนี้นะถ่ายไป
มาโอเคจัดไป
สั้นน่าจะหนึ่ง สี่ห้ารอบแล้วมั้งจำบ่ได้คือกันมามาบ่อยอยู่คือกันเนาะมาใส่ชุดไทย
เป็นหยังเขาคือมาบ่อย
มาได้ไหนกันงาม
แต่อากาศมื้อนี้บ่ค่อย ร้อนเนาะเพราะว่าคือฝนสิตกแต่ก็นั่นแหละอากาศ คนค่ะเต็มเลย
อ่าไปเอานะ
ไปเดี๋ยวเข้าไปกัน
ย่างไปกันดีกว่าโอ้คนจีน มาใส่ชุดไทยเยอะเนาะแต่มื้อนี้จะมาใส่ชุดลาว แต่ว่าจะเป็นแบบชุดลาวแบบอันยุคใหม่เนาะ จะค่อนข้างแบบไอ้นี่หน่อย
ให้ก่อนลองเข้าเดินเข้าไปใกล้ๆชุดไทย จะดูละไม้คล้ายคลึงกันบ่
คนละแบบคนละสไตล์ แต่สีสันชุดไทย
ชุดไทยก็จะมีชื่อเรียกแต่ละชุดนะที่บอกคือกัน เฮ้ยแตงอ่อนเห็นประตูไหม ไปเดินเดินไปฝั่งนู้นไปยังเปิดอยู่นะ รีบๆหน่อย ไป ต้องรีบๆหน่อยนะ นี่สาวลาวก็จะเดิน ไปเขาประตู ทางเข้าพระปราง วัดอรุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาปิดครับเขาเรียกก่อนนะ วันนี้คืออัปเดตนะครับพี่น้องครับ วัดอรุณนะครับโอ้โหชุดไทย ดังไกลไปทั่วโลก ว้าว วันนี้การจะเห็นทั้งชุดลาวและก็ทั้งชุดไทย อยากให้สาวลาวได้มาใส่ชุดชุดลาวเนาะ โอ้โห
แกถ่ายรูปก่อนนะ วิดีโอกันไหมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันเนาะ ตอนนี้ตอนนี้ของหนูได้กี่นาทีแล้วนะ
อันนี้สามนาทีแล้วครับ
อ๋อโอเค
ไป มาฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวเวียดนามนะครับ
เจ้ามา
ไม่ไหวบอกไหว
เอายัง
อ่ะอันนี้สาวลาวกสิยางขึ้นไปมุมสูงๆดิ พร้อมกับอ่าชุดไทย เฮ้ย ผสมผสานกันเนาะพี่น้อง อ่าสบายดี
Đối diện nhau mà nó làm theo kiểu
Thôi xuống đây một kiểu rồi rồi quay lên. Xuống một kiểu
Leo leo lên cho
quay lên thì
Hay là đứng một dọc dài từ đây xuống đây đi.
Ờ đúng.
เดี๋ยวมองลงไปก็จะเป็นมุมสูงๆเด้ทุกท่านนะฮะมองเห็นนักท่องเที่ยวโอ้โห นี่แหละคือความปลาบปลื้มนะฮะของ เมืองไทย ด้านนอกก็มีได้พี่น้องเอ้ย
โอ้โฮ คึกคักมากเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ขนาดเป็นแบบบ่แม่นอันนั้นนะ บ่แม่นวันธรรมดานะ
อืม
เอ๊ย ขนาดเป็นวันธรรมดานะ เก็บไมค์ก่อน
ที่สาวลาวนี่ครับจะมีผ้าสิ้น อันนี้คือผ้าสิ้นพี่น้องบอกแน่บอกแน่
แม่น อันนี้ผ้าซิ่นค่ะ ผ้าซิ่นนี่ก็คือจะไปแบบว่าไปเย็บแบบสำเร็จรูป เป็นสำเร็จรูป <laughs> ยานกองอายเด้ไกลเกิน เป็นแบบว่าสำเร็จรูปเนาะที่ที่เราที่จริงก็บ่ได้สำเร็จเนาะเธอเนาะไปเย็บมาเนาะ
เอาไปเย็บ แต่เขาต้องวัดรูปร่างเราวัดเอว
วัดรูปร่างก่อน
วัดสะโพกวัดแล้วเขาก็จะเย็บติดกันไปเลย
นี่มันจะมีแบบนี้
แล้วก็มันก็จะใส่
อืม
ง่าย
อืม ใส่ง่าย
เก็บ แล้วมันก็จะแบบได้แบบนี้
อืมเป็นแบบนี้ใช่
เหมือนเย็บติดกันเลย
แต่ว่าเป็นชุดนี่ก็จะเป็นแบบประยุกต์เนาะ ประยุกต์แบบใหม่ ถ้าแบบเก่าของเราก็จะแบบเรียบๆเรียบร้อยจังซี้นะมันก็แล้วแต่
ใช่แต่คนก็จะ นิยมใส่ไปวัดไปงานแต่งไปอะไรประมาณนี้
ก็ย่างโชว์นะย่างโชว์แน่ย่างย่างโชว์แน่
พลุงพลังมากเลย
โชว์ชุดลาววันนี้ก็ถือว่าชุดลาวผ้าไหมเนาะ อันนี้คือชุดลาวเลยพี่น้องเอ๋ยนะแบบสไตล์ของแตงอ่อนสาวลาว ว้าว นี่ชุดลาว
คือชุดลาว
ฝากให้ฝากให้กุ๊กไก่ ถือให้ดีกว่า
เย่
มั่ว
ไป
อันนี้กันว่าผมสัมสัมภาระผมมาสัมภาระ มาผมชุดลาวเนี่ยนี่ก็ถือว่า
สงสาร
ถือว่าเป็นเป็นความภูมิใจความภูมิใจหนึ่งที่ได้นำชุดลาว แบบวัฒนธรรมลาวๆด้วยตัวที่เป็นตัวของคนลาวเองมาอยู่จุดนี้แตงอ่อนสาวลาวเซ็กซี่ได้พี่น้องเอ๋ยนะ หมุนหน่อยหมุนแน่ งามหลายงามหลาย คลิปนี้บาวผมเองก็ถือว่ามาถึงฝั่งฝันแล้วเฮ็ดชุดลาวของกับชุดไทยที่แบบอาจจะดูคล้ายๆกันนี่เนาะงามคือกันน้องจำปา นี่จำปาสาวลาว
สบายสาวลาว
พี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นลาวเข้าก็ดีแล้วล่ะนะเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ฝากท่านผู้ชมด้วยเด้อนะฮะรับชมคลิปแตงอ่อนมีเฟซมีเพจนำแม่นบ่
แม่นมีเพจช่อง
เพจอีหยัง
แตงอ่อนสาวลาวเหมือนกันจ้ะทางเพจฝากไปติดตามด้วยนะ ตอนนี้ก็คือถ้ายอดวิวเอ้ยถ้ายอด sub ครบห้าพันผู้ติดตามอ่าห้าพันคนก็คือจะเปิดสร้างรายได้ได้หมดแล้ว
ผู้ติดตาม
เพราะว่าที่อื่นก็คือผ่านหมดแล้วเหลือแค่คนติดตามตอนนี้ทางเพจก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งแล้วก็ YouTube ก็แตงอ่อนสาวลาวเด้อ
ฝากไปติดตามในพี่น้องเอ๋ยนะฮะคลิปนี้ก็ถือว่าจะกลับแล้วสองคนเท่าคำแล้วมันจะปิดแล้วเนาะน้องเนาะ
โดย
จะปิดอ่าวัดอรุณแล้วอย่าลืมนะขอไปรับชมนะครับกดติดตามช่องเพจแตงอ่อนสาวลาว
แม่นค่ะ
YouTube แตงอ่อนสาวลาว
แตงอ่อนสาวลาว
นะแล้วก็ช่องบาโบน้ำแน่
วันนี้ก็ขอบใจอันหลายๆเด้อที่แบบว่ามาวันนี้สิห้องให้
โอ้ยินดีเนาะยินดี อุ้ย
ไอโบแบบว่าอุตส่าห์หยุดงานเพื่อที่มาเป็นวันเกิดอันของของของหนูเองเนาะวันนี้ก็ขอบใจอันหลายๆเด้อ
ยินดีนะ
มาแล้วก็อ่าเป็นแบบ เป็นสปอนเซอร์ให้ในมื้อนี้เนาะแบบได้ค่าการเดินทางค่าการกินการอยู่อย่างก็ขอบใจอันหลายๆแล้วแถมยังแบบสัมภาระสัมภาระ
นะฮะ
<laughs> เหมือนเหมือนลูกอ่ะเหมือนพ่อถือให้ลูกกันนะ
ฮะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นแหละพี่น้องเลยนะฮะไปไปก่อนไปละพี่น้องสำบายดี
มาแล้วสบายดี
อืม เป็นทุกอย่างแล้ว